C G N T V.
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมอาจารย์สมนึกยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการ Living Life พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ปรากฏอยู่ในหนังสืออพยพบทที่ สิบเจ็ด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ เจ็ด
อพยพ บทที่ สิบเจ็ด ข้อ หนึ่ง ถึง เจ็ด
ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดเคลื่อนออกจากถิ่นทุรกันดารศีลไปเป็นระยะระยะตามพระบัญชาของพระยาเวห์และมาตั้งค่ายที่เรฟิดิมที่นั่นไม่มีน้ำให้ประชาชนดื่มเพราะฉะนั้นประชาชนจึงเอาเรื่องกับโมเสสและกล่าวกับโมเสสว่าให้น้ำพวกข้าดื่มสิ โมเสสจึงบอกพวกเขาว่า พวกเจ้าหาเรื่องเราทำไมทำไมพวกเจ้าจึงบังอาจลองดีกับพระยาเวห์แต่ประชาชนกระหายน้ำณที่นั้นจึงบ่นต่อโมเสสว่าทำไมท่านจึงพาเราทั้งบุตรและฝูงปศุสัตว์ของเราออกจากอียิปต์มาเพื่อให้อดน้ำตาย โมเสสจึงร้องทูลพระยาเวห์ว่าข้าพระองค์จะทำอย่างไรกับชนชาตินี้ดีพวกเขาเกือบเอาหินขว้างข้าพระองค์ให้ตายอยู่แล้วพระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่าจงเดินล่วงหน้าประชาชนไปและนำพวกผู้ใหญ่บางคนของอิสราเอลไปกับเจ้าจงถือไม้เท้าที่เจ้าใช้ตีแม่น้ำไนล์นั้นไปด้วยนี่แน่เราจะยืนอยู่ต่อหน้าเจ้าที่นั่นบนศิลาที่ภูเขาโฮเรบ จงตีศิลานั้นแล้วน้ำจะไหลออกมาให้ประชาชนดื่ม โมเสสก็ทำดังนั้นต่อหน้าต่อตาพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลโมเสสเรียกชื่อสถานที่นั้นว่ามัสสาและเมริบาเพราะคนอิสราเอลหาเรื่องตนหน้าที่นั้นและลองดีกับพระยาเวห์ว่าพระยาเวห์สถิตอยู่ท่ามกลางพวกข้าพเจ้าจริงหรือ
ผมได้บอกแล้วว่าอาทิตย์นี้คืออาทิตย์แห่งการสรรเสริญและบ่นสรรเสริญดีบ่นไม่ดี วันนี้อยู่ในบริบทหรือในเชิงบ่นวันนี้มีคำว่าไม่พอใจ แล้วไม่พอใจใครรู้ไหมประชาชนไม่พอใจโมเสสที่นำพาพวกเขาให้เดินทางแล้วไม่มีน้ำดื่มอีกแล้ว จำไว้ว่าน้ำดื่มในที่ผ่านๆมาไม่ว่าเป็นน้ำดื่มจากมาลาที่พระเจ้าทำให้น้ำขมกลายเป็นน้ำที่ดื่มได้ เวลานั้นมันไม่มีระบบการที่เรียกว่ากักเก็บน้ำและขนน้ำในการเดินทางเพราะมันหนักมากที่จะขนน้ำ ในที่สุดต้องอาศัยว่า ไปหาน้ำในเส้นทางที่จะเดินไปแล้วพระคัมภีร์บอกว่าพวกเขาต้องเดินในถิ่นทุรกันดารในที่นี้เดินทางมาถึงถิ่นทุรกันดารศีล ซินก็คือ wilderness of sin ซึ่งไม่ได้หมายความว่าที่ที่คนทำผิดทำบาปกันแต่เขาเรียกชื่อที่นั่นเป็นชื่อคำเฉพาะเจาะจง แล้วในที่สุดเมื่อเกิดการไม่มีน้ำดื่มประชาชนก็ไม่พอใจโมเสสก็เลยถามตอบว่าทำไมพวกท่านไม่พอใจเราทำไมจึงลองดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าผมอยากจะให้แง่คิดอย่างนี้ว่าผู้นำนี่โดนโดนประจำไม่พอใจพระเจ้าลำบากทนทุกข์มาว่าผู้นำและโมเสสก็พูดคำนี้ทำให้ผมคิดนะฮะว่าต่อไปนี้ ส่วนตัวเองต้องรู้จักระมัดระวังสิ่งที่คิดก็คือว่าพวกท่านไม่พอใจเราโมเสสพูดกับประชาชนบอกว่าพวกท่านไม่พอใจเรา ทำไมจึงลองดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่พอใจผู้นำที่พระเจ้าแต่งตั้งคุณกำลังลองดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าซีเรียสไหม เคยคิดไหมครับว่าบางทีเราเห็นอาจารย์บางทีเราอาจารย์คนนี้ไม่เข้าท่าเลยไม่น่านับถือเลยผมอยากจะคิดอย่างนี้ว่าให้เรานับถืออาจารย์นับถือผู้รับใช้ที่ทำงานในท่ามกลางพวกเราให้เกียรติท่านพระมีตรงนี้ทำให้ผมคิดว่าขอชวนพี่น้องนะครับว่าให้เกียรติ พระคัมภีร์บอกว่าคุณโมโหและบ่นกับโมเสสนั่นเป็นเหตุให้คุณกำลังลองดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นแหละพวกเขาพูดกันอย่างนี้ว่าทำไมถึงพาพวกเราทั้งลูกเล็กเด็กแดงและฝูงสัตว์ของเราออกมาจากอียิปต์ให้มาอดน้ำตายที่นี่ เมื่อตอนก่อนบอกว่าที่อียิปต์มีอาหารดีกว่านี้มีหม้อเนื้อมีอาหารไม่ขาดอ้าวถ้าคุณมีไม่ขาดคุณอยากจะออกมาจากอียิปต์ทำไมไม่ใช่เป็นเพราะคุณเป็นทาสเหรอแล้วคุณรู้สึกทรมานมากคุณถึงอยากจะออกมาจากอียิปต์เวลานี้เอาอีกแล้วเดินทางมาตรงนี้ขาดน้ำแล้วบอกว่าทำไมไม่ปล่อยฉันกับลูกๆให้ตายอยู่ที่อียิปต์ทำไมพามาอดน้ำตายที่นี่ถ้าพระเจ้านำพาท่านทั้งหลายมาไกลขนาดนี้ คุณคิดหรือว่าพระเจ้าจะให้ท่านอดน้ำตาย จริงอยู่การกันดารและการอดอดน้ำก็ดีอดอาหารก็ดีมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในที่สุดผู้นำก็วิ่งไปทูลพระเจ้าบอกข้าพระองค์ควรจะทำอย่างไรกับคนเหล่านี้ เพราะพวกเขาพร้อมที่เอาหินขว้างข้าพระองค์อยู่แล้วอุ้ยพวกเขาเล่นแรงนะ ถึงขนาดว่าบ่นว่าโมเสสไม่พอเป็นการลองดีกับพระเจ้าไม่พอเพราะเขาคิดจะฆ่าผู้นำด้วย ก็ผู้นำหลายคนนะครับบางครั้งถ้าท่านอาจจะเกือบถูกฆ่าหรือโดนฆ่าเพราะไม่ว่าเหตุหนึ่งเหตุใดนะครับก็ทำให้เข้าใจจากพระคัมภีร์ตรงนี้ด้วยว่าข้าพระองค์ควรจะทำยังไงดีโมเสสบอกกับพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าจงนำอิสราเอลให้เดินหน้าต่อไป ถ้าพระเจ้าสั่งผมและผมเป็นโมเสสในเวลานั้นผมคงจะบอกพระเจ้าตัวใครตัวมันและพระองค์เจ้า ผมไม่ไหวแล้วผมใกล้ตายแล้วสบผู้รับใช้มิชชันนารีอาจารย์บางทีคุณรู้สึกคุณใกล้ตายนะบางทีคุณรู้สึกแย่แล้ว แย่เพราะอะไรแย่เพราะคนที่คุณปรนนิบัติเขาไม่ได้ตอบสนองกับคุณอย่างดีและแข็งแรงพอก็อย่ากันนั้นเลยพระเจ้าบอกว่าให้นำพวกเขาต่อไป แล้วในที่สุดพระเจ้าก็บอกว่าให้พาพวกผู้อาวุโสบางคนของอิสราเอลไปถือไม้เท้าที่เจ้ามีอยู่และตีลงไปบนแม่น้ำไนล์แล้วในที่สุดยืนอยู่ตรงนั้นแล้วโมเสสก็ทำตาม น้ำก็ไหลออกมาให้คนทั้งหลายได้ดื่มกิน แล้วในที่สุดพวกเขาจะได้ทราบว่าการลองดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นแต่พระองค์นั้นก็ยังสถิตอยู่ในท่ามกลางพวกเขาก็ประทานน้ำให้กับพวกเขา บทเรียนครับข้อที่หนึ่ง แม้ลำบากก็อดทนต่อผู้นำผู้รับใช้ลุยต่อขอหนุนใจนะครับผมก็โดนเหมือนกันลุยต่ออย่ายอมแพ้องค์พระผู้เป็นเจ้าบอกว่าเดินต่อไปแล้วในที่สุดเราจะพาไปถึงแหล่งน้ำและไปถึงที่ที่ไม่ขาดน้ำ บทเรียนที่สองก็คือว่าทำตามในสิ่งที่พระเจ้าสั่ง ถ้าพระเจ้าบอกลุยต่อเอาพวกผู้อาวุโสไป เดินทางไปด้วยกันแล้วเอาไม้เท้าที่ถือมาตีลงไปที่แม่น้ำไนล์แล้วเกิดน้ำ พระเจ้าจะให้วิธีแก่ท่านทั้งหลายในการที่จะ แก้ปัญหาและแก้โจทย์ที่คาใจอยู่ในที่นี้ผมคิดถึงว่า บางครั้งผู้คนเกือบจะเอาหินขว้างผู้นำ นั่นอาจจะเป็นความรู้สึกที่ผู้นำบางคนกำลังเผชิญหน้าอยู่ก็ได้ เป็นเรื่องยากลำบากมากเป็นเรื่องที่ทรมานจิตใจ บางทีเราเป็นผู้นำเราก็ต้องไปพูดในสิ่งที่เป็นความจริงแล้วความจริงที่เราพูดกับใครบางทีนั้น มันก็เป็นความจริงที่คนที่ฟังรับไม่ได้ แล้วเขาจะเอาหินขว้างเราให้ตาย ผู้นำหลายคนหลังจากเทศนาเสร็จบางทีจะมีคนมาบอกว่าอาจารย์ทำไมมาว่าข้าพเจ้าอาจารย์พูดตรงเหลือเกินอาจารย์ด่าฉันนะ อาจารย์บอกว่าผมไม่ได้ด่าใครผมพูดในสิ่งที่พระเจ้าให้พูดฮะถึงแม้ท่านทั้งหลายเรียนบทเรียนในเวลานี้อยู่เรามีความรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังตรัสอะไรกับท่าน หรือสิ่งที่รับฟังอยู่นี้ไม่น่าฟัง ขอให้ได้ยินอย่างนี้ว่าพระเจ้าต้องการให้เราฟังบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นและเปลี่ยนใจ ขอฝากบทเรียนนี้ไว้กับท่านทั้งหลายนะครับว่าถ้าท่านมีผู้นำอย่าไปลองดีพระเจ้าด้วยการต่อว่าบ่นกับผู้นำและพูดในสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับผู้นำขอช่วยให้ผู้นำของท่านรับใช้ท่านอย่างมีความสุขให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอพรของพระเจ้าอยู่กับผู้รับใช้พระเจ้าทุกคนที่ทำงานเสมือนหนึ่งผู้นำเหมือนท่านโมเสสซึ่งต้องเผชิญหน้ากับคนอิสราเอล ในยามที่พวกเขามีความสุขเขาก็ร่วมกันสรรเสริญพระเจ้าในยามที่ทนทุกข์พวกเขาก็บ่นแต่ผู้รับใช้พระเจ้าจะต้องเดินหน้าไปเรื่อยนำคนให้สรรเสริญแม้ฟังคำบ่นก็จะนำคนให้เดินหน้าต่อไป บางครั้งตัวเองเกือบเอาตัวไม่รอดแต่ขอพระเจ้าเสริมกำลังพระเจ้านำพาโมเสสอย่างไรขอนำพาผู้รับใช้และคนทำการของพระองค์เช่นนั้นด้วย นำพาข้าพระองค์เองด้วยในการปฏิบัติงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน อยากจะหนุนใจท่านทั้งหลายที่ติดตามเฝ้าเดี่ยวกับ cgntv ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับใน YouTube ใน Facebook ของ cgntv thai ครับนอกจากนั้นแล้วคอมเมนต์นะครับขอท่านทั้งหลายช่วยเขียนคำหนุนใจหรือแบ่งปันสิ่งที่ท่านได้รับที่เป็นพรสำหรับท่านซึ่งเป็นการต่อยอดพรขยายพรซ้อนพรให้กลายเป็นพรต่อเนื่องอย่างไม่มีวันสิ้นสุดขอพรของพระเจ้าอยู่กับท่านทั้งหลายตลอดไปครับสวัสดีครับ